บอกให้รู้ไว้ ผู้ตาหาจริง มาหาหาจริง มาหายาใจ บอกให้รู้หาให้รู้หานี่
เขาเรียกร้ายใจ เขาเรียกร้ายใจจิ
แม่อย่าพูด
อ้าว หนูก็ร้องดิ
ให้ยาหายใจ ให้รู้หานี่ ให้ยาใจกับ
บอกให้รู้ไว้
บอกให้รู้ไว้ แม่อย่าพูด
อ้าว หนูก็ร้องจิ
บอกให้รู้ไว้ ผู้ตาหา จริง มาหาหา
ให้ใครเสียใจ
ไม่อยากพูด
อ้าว หนูก็ร้องสักทีจิ
มาให้ยาใจ
ตัวผู้พันนี้ <laughs> ตัวผู้พันนี้
ไม่อยากพูด
หนูก็ร้องสักทีสิ
มาพูดพันนี้ ไม่ให้ยาใจ มาให้พูดพันนี้ มาให้ยาใจ มาให้พูดพันนี้